สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม SPOTLIGHT by Siriwan อันนี้เป็น EP พิเศษเลยค่ะ ในโอกาสที่มาเยือนออฟฟิศ Bitkub ถ้าไม่ถามอะไรนะ เจ้าพ่อคริปโตเคอเรนซีแห่งประเทศไทย ให้สมญานามนี้ไปเลย คุณท้อป จิรายุส CEO Bitkub Group ต้องถามคุณท็อปแล้วแหละ ตอนนี้กระแสของการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีประเทศไทยเป็นยังไงล่าสุด
ก็ตอนนี้คนสนใจในการลงทุนคริปโตเคอเรนซีเยอะมากนะครับ เยอะกว่าปีก่อนๆมากเลยนะครับล่าสุดเนี่ยเราก็มีบัญชีมาเปิดนะครับ ลูกค้ามาเปิดบัญชีเนี่ย เกิน 1 ล้านรายไปแล้วนะครับ ก็เป็น industry วงการที่โตเร็วมากๆนะครับ
ค่ะ
แล้วราคาก็ ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดก็คือประมาณ 2 ล้านบาท
ค่ะ
ต่อ1บิตคอยน์แล้ว นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็เกิด correction ลงมาแรงมากนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ1ล้าน7แสนบาทนะครับ
ค่ะ
ก็ มันทุกๆ 4 ปีเนี่ยจะมีปีทองของ Bitcoin
ค่ะ
ซึ่งปีทองก็คือนะครับตั้งแต่ปีกลางปี 2020 หลังจาก Bitcoin halving นะครับจนถึงนะครับถึงปี 2021 นะครับก็เป็นปีที่คึกคักปีหนึ่งครับ
ตรงนี้เป็นมุมที่น่าสนใจแต่อีกมุมหนึ่งที่ไม่สนใจก็ไม่ได้เลย คือว่า ลักษณะของการคริปโตเคอเรนซีเนี่ยตอนนี้หลาย ๆ ประเทศอเมริกาเองล่าสุดไบเดนก็มีสั่งคนข้างตัว มีเรื่องการออกกฎหมายควบคุม มีทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมีทั้งบางประเทศที่ประกาศใช้แล้วก็ยกเลิกในการใช้แทนเงิน มุมลักษณะแบบนี้จะส่งผลอะไรยังไงให้เราเห็นกับสภาพของคริปโตเคอเรนซีสกุลต่าง ๆ ในโลกต่อไป
คือกฎหมายก็ มีผลกระทบเยอะครับ ต่อเรื่องของราคาเรื่องของการใช้งาน adoption
ค่ะ
นะครับต่อ cryptocurrency แต่ถ้าพูดถึงเรื่อง private sector ก่อนนะครับ ทางฝั่งของเอกชนก่อน นะครับปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ ผ่านมาบวกกับปีนี้ครับเป็นปีที่น่าตื่นเต้นมากปีหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการมาของ Tesla นะครับเข้ามาซื้อ Bitcoin 1.5 billion ดอลลาร์
อ๋อ
การมาของบริษัทต่างๆ ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เช่น MicroStrategy Grayscale นะครับ Square
ค่ะ
ของ Jack Dorsey ผู้ก่อตั้ง Twitter นะครับก็เข้ามา
ค่ะ
หรือจะแม้แต่กระทั่ง Elon Musk ก็ทวีตเกี่ยวกับ Cryptocurrency
ดอกคอย
Dogecoin Bitcoin แทบจะทุกวัน นะครับ เราก็จะเห็น wave ของบริษัทต่างๆ ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยอยากจะมาเปิดบัญชีซื้อขาย Bitcoin กันมากขึ้น แต่ฝั่งของกฎหมายเนี่ยก็มี Impact ว่ากฎหมายออกมาถูกต้องออกมาผิดเนี่ยมันก็ จะสนับสนุนหรือชะลอความ การพัฒนาของวงการหนึ่งได้เนี่ยก็มี Impact ค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องดูว่ากฎหมายในแต่ละประเทศเนี่ยมันอำนวยหรือไม่อำนวยยังไงบ้าง ซึ่งมันก็ยังไม่มีเป็น สิ่งที่ตายตัวว่านี่คือกฎหมายของทั้งโลก แต่ละประเทศความหมายของคำว่า Digital Currency ก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
บางคนก็บัญญัติว่ามันคือเงิน บางประเทศก็บอกว่ามันคือทรัพย์สิน
ค่ะ
ดิจิทัลบางประเทศก็บอกว่ามันคือ security หรือหลักทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับ คนที่ควบคุมก็ไม่เหมือนกัน บางประเทศก็ใช้แบงก์ชาติคุม
อ่า
บางประเทศก็ใช้กลตคุม นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีสิ่งที่มันตายตัว เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ใหม่
ไม่มี standard
นะครับ มันเกิดมาได้ทั้งหมด 13 ปีในวงการนี้
อืม
ครับ
แล้ว ในมุมที่เราคลุกอยู่ตรงนี้โดยตรงแล้วนี่เป็นเรื่องที่เราศึกษาแล้วก็ทำธุรกรรมแบบนี้มาตลอด ถ้าจะทำให้ตรงนี้โตได้ธุรกิจแบบนี้โตได้เราควรได้ support แบบไหน
คือเราต้องนะครับให้ทางกฎหมายเนี่ยนะครับเปิดให้ ผู้ประกอบการเนี่ยกล้าที่จะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ มากขึ้น เพราะว่า innovation เนี่ยมันมาจากคนทั่วโลก
ค่ะ
นะครับ ยิ่งถ้าเรามีกฎหมายที่ปิดกั้นนะครับ มันก็จะไม่ทำให้วงการ นะครับมันพัฒนาขึ้น
ค่ะ
ถ้าเราออก product นี้ไม่ได้ทำนี้ไม่ได้ทำนู่นทำนี่ไม่ได้เนี่ยมันก็จะหยุดการพัฒนาของวงการ ทั้งที่ความจริงเทคโนโลยีมันไปไกลมาก
ค่ะ
ความสามารถของคนเนี่ยไปไกลมาก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ากฎหมายจะเอื้ออำนวยต้องมีกฎหมายที่สนับสนุนสิ่งใหม่ นะครับไม่ใช่กีดกั้นหรือห้ามนะครับอาจจะมีเป็น
อืม
sandbox นะครับ pilot test อะไรสั้นๆก่อนก็ได้เพื่อที่จะหาจุดตรงกลางว่าโอเค
ค่ะ
สิ่งใหม่เนี่ยทดลองใน scope เล็กๆก่อน จะได้ไม่กระทบถึงคน
อืม
จำนวนมากก็ได้ พอหลังจาก test มาสักพักหนึ่งค่อย launch เป็น public ให้เข้าถึงคนส่วนใหญ่ ก็เป็นไปได้ แต่ไม่ควรจะออก มาห้ามเลยตั้งแต่วันแรกนะครับมันจะเป็นการผลักดันให้
อืม
innovation เนี่ยไปโตที่ประเทศอื่น อย่าง
โอ้
อเมริกาก็มันก็เป็นมาโดยตลอดครับ อย่างตอนที่ บุชเป็น ประธานาธิบดีครับ stem cell ตอนนั้นก็เริ่มพัฒนาโต แล้วเขาก็ออกกฎหมายมากีดกันปุ๊บ
อ๋อ
stem cell ก็ไปเกิดที่จีนแทนนะครับสุดท้ายมันไม่ได้หยุดนะครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
สุดท้ายการพัฒนามันก็ยังพัฒนาต่อไป แต่มันจะไปเป็นการผลักดันโอกาสเนี่ยให้ไปโตที่ต่างประเทศแทน
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับประเทศไหนที่ต่อต้านอินเทอร์เน็ตเนี่ย ก็จะตามโลกไม่ทันแล้วโอกาสก็จะไปเกิดที่ต่างประเทศหมดนะครับ
ค่ะ จะไหลไปเนอะในมุมที่คนดู SPOTLIGHT by Siriwan นี่ควรจะรู้จากคุณท็อปวันนี้ถ้าเขามองมาว่าคริปโตเคอเรนซีที่มีอยู่ 8,000 กว่าชนิดเนี่ยแล้วจะพิจารณาเข้าไปปัจจัยไหนบ้างที่เขาจะต้องดูว่าตัวนี้น่าลงทุนตัวนี้ไม่น่าลงทุนเขาต้องคำนึงถึงอะไร
โอ้ความจริงหลายอย่างเลยครับ อันที่หนึ่งคือเหรียญมีจำนวนจำกัดไหม ถ้ามันไม่มีจำนวนจำกัดเนี่ย มันก็ออกมาได้เรื่อยๆ มูลค่ามันก็ supply demand มันเป็น free market ถูกไหมครับ ถ้า network มันโตไม่ทันกับ supply ที่ออกมามากกว่า
อืม
ราคาก็ต้องปรับตัวลงเป็นเรื่องปกติ อันที่หนึ่งคือจำนวนจำกัดของเหรียญมีไหม หรือถ้าไม่มีจำนวนจำกัดเนี่ยที่มันออกมาเนี่ยมันช้ากว่า network หรือ utility ของมันที่มันโตหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับปัจจัยที่ 2 ที่เรา จะต้องดูก็คือ network effect นะครับ มูลค่าของเหรียญต่างๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ซอฟต์แวร์ในตัวของมันเอง แต่มันอยู่ที่จำนวนของผู้ใช้งานหรือ
ค่ะ
Ecosystem
อืม
ถ้า network มันยิ่งกระจายตัวมากขึ้น ยิ่งคนใช้มันมากขึ้นเนี่ย utility มันก็โตใช่ไหมครับ แต่ถ้าเหรียญมีจำนวนจำกัดเนี่ย มูลค่ามันต้องปรับตัวตามกลไกตลาด
ค่ะ
มันคล้ายๆกับพวกเครื่องแฟกซ์นะครับ Line หรือ Facebook ที่มูลค่าไม่ได้อยู่ที่ตัวของมันเอง แต่อยู่ที่ network ของคนใช้งาน ผมจะยกตัวอย่างโดยตลอดนะครับ ถ้าสมมติผมเป็นคนเดียวที่มีเครื่องแฟกซ์มันก็เป็นที่คั่นประตูทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่ถ้าคนทั้งประเทศมีแต่ทุกบ้านมีเครื่องแฟกซ์คนละเครื่องมัน powerful มากเลย สื่อสารกันทั้งประเทศได้เลย
มันก็จะเกิดเนาะ
นะครับมันอยู่ที่ network ของแฟกซ์ที่มีมูลค่าไม่ใช่เครื่องแฟกซ์ที่มีมูลค่า หรือ Line เนี่ยเหตุผลที่มันมีมูลค่าเพราะว่าเราส่งไปปุ๊บมันเด้งกลับมา
ค่ะ
นะครับเพื่อนเราก็อยู่ใน Line ครอบครัวก็อยู่ใน Line ลูกค้าก็อยู่ใน Line มันถึง Line ถึงมีมูลค่าไม่ได้อยู่ที่ซอฟต์แวร์ อยู่ที่
ค่ะ
network ของคนใช้งาน
ต้องมองตรงนี้ให้ออกใช่ไหมคะ
นะครับคริปโตเคอเรนซีก็เหมือนกัน เราก็ต้องดูว่า บล็อกเชนอันไหนเนี่ยคนใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆ มัน decentralize มันกระจายตัวมากที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้า network มันใหญ่แล้วเหรียญมันจะมีจำนวนจำกัดเนี่ย
อืม
นะครับ ราคาก็ต้องปรับตัวตามกลไก supply demand นะครับ
มีคำหนึ่งที่เขาพูดกันว่าอะไรนะ CDBC ของธนาคารกลางทั่วโลกกับคริปโตเคอเรนซีหรือ digital currency ที่เราพูดกันเนี่ย สรุปว่าในมุมมองของคุณท็อปจิรายุสมองว่าเป็นเงินประเภทเดียวกันไหม
คือผมมองว่ามันเป็น CBDC เนี่ยมันเป็น subset ของสิ่งที่เรียกว่า Digital Currency นะครับ ภาพใหญ่คือ Digital Currency
ค่ะ
นะครับ แต่มันจะมีหลาย ๆ ประเภทใน Digital Currency นี้
ค่ะ
CBDC เนี่ยก็อาจจะเป็น Digital Currency ในประเภทหนึ่งที่ออกโดยตัวกลาง นะครับ เขาอาจจะใช้ private blockchain
ค่ะ
นะครับ เป็น permission based blockchain เป็นระบบปิด นะครับ
อืม
หรือจะเป็นระบบเปิดเราก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ไอสิ่งที่เหรียญที่มันมีอยู่9ตอนนี้ 9,000 กว่าเหรียญแล้วนะครับทั่ว
อ๋อ 9,000 กว่าแล้ว
นะครับ 9,000 กว่าสกุลทั่วโลกเนี่ยส่วนใหญ่เป็นระบบเปิดเป็น public blockchain
ค่ะ
นะครับแปลว่า innovation มาจากคนทั่วโลก ทุกคนช่วยกันคิดได้เลย ช่วยกัน fork นะครับเหมือน DNA mutation จะออกโค้ดใหม่ สร้างเหรียญใหม่ได้ แล้วตลาดจะเป็นคนที่เลือกเองว่าจะใช้อันไหน
อืม
มีอิสรภาพในการเลือก
อืม
คือมันเป็นเหมือน ระบบ 2 อันที่ควบคู่กันไป คือระบบอย่างยุคที่แล้วพอ TCP/IP มันมาเนี่ย มันก็ทำให้เกิด 2 ระบบ เช่น intranet กับ internet
อ่ะค่ะ
intranet คือระบบปิด อินเทอร์เน็ตคือระบบเปิด
ค่ะ
ทั้งสองอันใช้ TCP/IP
ค่ะ
เทคโนโลยี ยุคนี้พอ
ค่ะ
blockchain มันมาเนี่ยมันก็จะมีทั้ง private blockchain แล้วก็ public blockchain ที่เป็นระบบปิดกับระบบเปิด
อืม
CBDC เราอาจจะเป็นระบบปิด นะครับ Bitcoin จะเป็นระบบเปิด
ค่ะ
แล้วมันก็สามารถอยู่ควบคู่กันได้เหมือน intranet กับอินเทอร์เน็ตที่อยู่ควบคู่กันได้
อาจจะมีทั้งสองอย่างซึ่งยังไม่มีใครตอบได้ถ้างั้นคำถามสุดท้ายวันนี้ที่จะกวนคุณท็อปจิรายุสก็คือว่า ถ้าเราเป็นคนที่จะต้องอยู่กับสิ่งใหม่ๆ เพราะคุณท็อปพูดเองว่า future is now แล้วก็การเปลี่ยนแปลงใน100 ปีข้างหน้านี้เนี่ยมันจะเร็วกว่า100 ปีในอดีตที่เคยผ่านมา ในส่วนตัวมองเห็นอะไรในมุมแบบคุณท็อป
คือผมมองว่าอีกแค่ 10 ปีครับ มันจะเปลี่ยนแปลงเร็วกว่า100 ปี ในอดีต นะครับ เพราะโลกมันพัฒนาแบบยกกำลังแบบก้าวกระโดด
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วเรื่องของการสร้าง ความมั่งคั่งหรือ wealth generation เนี่ย อีก 10 ปีเนี่ยมันก็จะเยอะกว่า 100 ปีที่สะสมมา
ค่ะ
นะครับในสภาพแวดล้อมหลายๆอย่าง
อืม
การมาของ 5G เทคโนโลยีนะครับ
อืม
ทำให้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเร็วมาก latency ต่ำใช่ไหมครับ
แล้วควอนตัมคอมพิวเตอร์ล่ะ
ครับพอ 5G เทคโนโลยีมามันจะในเมื่ออินเทอร์เน็ตมันเร็วใช่ไหมครับ มันเป็น infrastructure ครับ มันก็จะปลดล็อกหลาย ๆ เทคโนโลยีที่มาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น
อืม
blockchain AI
ค่ะ
artificial intelligence
ค่ะ
big data
ค่ะ
IoT
ค่ะ
Internet of Things หรือแม้แต่ควอนตัมนะครับ
ค่ะ
Solar พวกนี้มันจะมาเป็นแพ็กเกจเลย แล้วคนที่สามารถที่จะเข้าใจนะครับ เทคโนโลยีใหม่พวกนี้มันคือโอกาส ในการเปลี่ยน business model สร้างธุรกิจเปลี่ยนโลก นะครับได้อีกมหาศาลเลย
ค่ะ
ซึ่งผมมองว่า อนาคตเนี่ยน่าตื่นเต้นมาก การเปลี่ยนแปลงจะเร็วกว่า 100 ปีที่ผ่านมา มันโตแบบก้าวกระโดดนะครับ ซึ่ง ถ้าใคร เข้าใจในยุคที่แล้วเนี่ยเราอาจจะเข้าใจแค่หนึ่งในไม่กี่เทคโนโลยีก็ ทำธุรกิจได้แล้ว
ค่ะ
นะครับ อย่างผมเข้าใจแค่ตัวเดียวคือบล็อกเชนก็สร้างธุรกิจบนเทคโนโลยีที่เรียกว่าบล็อกเชนได้ ในยุคที่แล้วคนคนหนึ่งมี business expertise ด้านหนึ่งก็ทำธุรกิจได้แล้ว
อ่า
แต่ในยุคใหม่อีก 10 ปีเนี่ยผมมองว่าการเข้าใจเทคโนโลยีตัวเดียวไม่พอแล้ว เพราะว่ามันคือการเข้ามาร่วมกัน
อ๋อ
เข้ามาใช้ร่วมกันของ blockchain AI Big Data พวกนี้เราเรียกว่า supremacy ที่มันจะเข้ามาพร้อมกันเลยในอีก 10 ปี แล้วถ้าใครเข้าใจมากกว่าหนึ่งอย่างแล้วเข้าใจว่ามัน
ค่ะ
overlap กันยังไงเนี่ย
ค่ะ
สามารถเอา expertise หรือความชำนาญพวกนี้หรือ insight พวกนี้
อืม
มาเปลี่ยน business model นะครับ
ค่ะ
เปลี่ยน business model ของโลกอนาคต แล้วก็โอกาสของธุรกิจที่จะเป็นธุรกิจที่เป็น trillionaire เนี่ย จะมหาศาลเลยนะครับ
อืม ไม่ใช่ millionaire แต่เป็น trillionaire เลยนะ
อีก 10 ปีเราจะเห็น trillionaire ไม่ใช่แค่เห็นแค่ billionaire อย่างเดียว
<laughs> ไม่รู้ว่าคนดู Spotlight by Siriwan ที่วันนี้ได้ฟังคุณท็อปจะเป็น trillionaire สักหนึ่งหรือเปล่า หรือคุณท็อปเองจะเป็น trillionaire ให้คนไทยได้กระโดดตามกัน ขอบคุณมากๆสำหรับการสละเวลาให้เราได้พูดคุย อยากฝากอะไรทิ้งท้ายสำหรับคนที่ ไม่เข้าใจเทคโนโลยีแต่สามารถเรียนรู้ได้สั้นๆนิดนึง
คือผมมองว่า อย่างแรกเลยอยากจะให้ทุกคนเปิดใจ นะครับ เพราะว่าโลกของเราเนี่ยมันเปลี่ยนตลอดเวลา คนที่เปิดใจกล้าที่จะศึกษาสิ่งใหม่ คือคนที่เข้าถึงโอกาส
ค่ะ
คนที่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆคือคนที่เสียโอกาส
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันเกิด digital divide ของคนที่เข้าใจเทคโนโลยีเปิดใจเข้ามาศึกษาเนี่ย
ค่ะ
เขาเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่า exponential winner
อ๋อ
นะครับ คือ exponential winner คืออะไร คือถ้าเรานับในใจ1ถึง10อะครับ ภายในแค่ 10 วินาทีนั้นเนี่ย Apple ทำเงินได้1ล้าน7แสนบาท
ค่ะ
ทุก 10 วินาที
ค่ะ
Google ทำเงินได้6แสนบาท ทุก 10 วินาที
ค่ะ
เขาคือผู้ได้ประโยชน์ของโลกที่มันเปลี่ยนไป
ค่ะ
ในขณะเดียวกันถ้าเรานับ1ถึง10 ในใจอีกทีหนึ่งนะครับ ใน 10 นาทีนั้นเนี่ย ค่าเฉลี่ยของโลกเนี่ยทำเงินได้ 6 สตางค์
อืม
นะครับ แค่ 6 สตางค์เขาคือ exponential loser
ว้าว
นะครับ คือตอนนี้เราแบ่งเป็น 2 กลุ่มครับ exponential winner ผู้ที่ได้ประโยชน์กับโลกที่มันเปลี่ยนไปข้างหน้าในอนาคต
ค่ะ
กับคนที่กำลังจะถูก disrupt หรือ exponential loser ที่ยังยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ assumption เดิมๆ ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงหรือศึกษาเทคโนโลยี
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมมองว่าตอนนี้เนี่ยเราควรที่จะเข้ามาศึกษานะครับ เพราะว่าถ้าเราคิดว่า 10 ปีที่แล้วเร็วมากการเปลี่ยนแปลง 20 ปีที่แล้วเร็วมาก 50 ปีที่แล้วเร็วมาก
ค่ะ
ผมบอกได้เลยอีก 10 ปีมันจะเร็วกว่า 50 ปีที่ผ่านมานะครับ อย่างยุค Baby Boomer นะครับ มายุค Gen X เนี่ย วิถีชีวิตมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาก อาจจะเปลี่ยนแปลงนายกคนสองคน แต่ชีวิตการเป็นอยู่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงขนาดนั้น assumption ความเชื่อนะครับมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงขนาดนั้น เรายังใช้คำว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนได้
ค่ะ
เพราะว่าโลกมันเหมือนเดิม
อ๋อ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่พอมา Gen X มา Gen Y เนี่ย แค่รุ่นผมกับคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มเปลี่ยนไปเยอะแล้ววิถีชีวิต
อ่า
assumption ความเชื่อ value ของลูกค้าก็เปลี่ยนไป
ค่ะ
แต่พอเรากำลังจะพูดถึง Gen Y มา Millennials เนี่ยครับ
อ่าฮะ
มันคนละโลกเลยครับ มันไม่ใช่แค่วิถีชีวิตที่เปลี่ยนนิดหน่อย มันคนละโลก โลกมันคนละใบเลย เพราะฉะนั้นมันใช้คำว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนไม่ได้แล้ว เราต้องเปิดใจ มี mindset ที่เปิดนะครับ แล้วคนที่มี mindset ที่เปิดเนี่ยจะเป็นคนที่เข้าใจโลกใบใหม่ แล้วก็ได้ประโยชน์นะครับกับมันนะครับของโลกที่มันเปลี่ยน
เราโชคดีนะคะได้มาฟังคนที่บอกให้เรารู้ว่าโลกใบใหม่ กลุ่ม Millennium Gen Y เขาจะอยู่ยังไงเรากำลังเจอช่องว่างระหว่างแต่ละวัยแต่ละวัยพอสมควรแต่ถ้าคำว่าเปิดใจใช่ไหมที่คุณท็อปย้ำตลอดเวลาแล้วก็เรียนรู้และทำความเข้าใจขอบคุณคุณท็อปจิรายุสไม่แปลกใจเลยนะคะจิรายุสทรัพย์ศรีโสภาชื่อนี้ต่อไปเราอาจจะได้ยินเขาเป็น top ของโลกในระดับ scale global ก็ได้ ฝากไว้ด้วยแล้วกันขอบคุณจริงๆดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ พี่ปุ้มศิริวรรณต้องลาคุณผู้ชม SPOTLIGHT by Siriwan ทุกท่านไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อันนี้เป็นคลิปพิเศษที่อยากทำมาฝากเพราะเรารู้ว่าหลายๆท่านสนใจเรื่องการลงทุนหลายๆท่านกำลังงุนงงว่าโลก digitalization มันเป็นยังไงวันนี้เราหยิบมุมหนึ่งส่วนหนึ่งมาฝากกันลาไปแล้วสวัสดีค่ะ